ว่ายังไง
เรามาซอกันต่อดีไหมจริงนะเออ
โอ้ อันนั้นปูนของเขาไม่จะไปยุ่งเขา เออหาถึงว่าละเอาผามโซมาไว้ใกล้อีเก มันถึงหลามไปพ่อง
แก้มที่พี่เคยจูบ
ดู
หนอเคยลูบเคยครำน้องจงถนอมแก้มงาม
เอาละอีแม่เหย
อย่าให้ช้ำเป็นรอย อย่าให้เป็นขีดเป็นขวน อย่าให้ผิวนวลน้องช้ำอันผิวตรงไหนที่มันดำน้องจงถนอมมันหน่อย
ยังยัง โอ้ล้างตึงวันเจ้า
น้องจงเอาแป้งเข้าลูบ
เออ
อย่าให้ใครจูบซ้ำรอ
เตรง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 เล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 งปูน้อยเป่งปัดวองโอ้ย
ย ผู้น้อยเป่งปัดวะ
ปูน้อยเป่งไหลหินโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ ฮะ <laughs> ลำป้าของเขาปุ้นมดไอ้แม่เหยมันใกล้เขา
มันมาเป็นกรรมเป็นกรรมมันจะปีเปล่าแหละ
เอาไม่เอาไม่สุขบาเป้าละฮะล่ะ
ของอีเกเข้ารูปๆอ่ะ
เออ
หากั้งไปพูดไม่เตื้อบันเตื้อนะเออ ถึงวันไหนล่ะวันพัดอ่ะ
วันพัดวันพัดวันศุกร์
วันพัดจะได้หน้าที่ตำแหน่ง
เจ้า
ลูกหลานของภัยที่รับราชการ จะมีเบิร์นบำเหน็จบำนาญนะได้เลื่อนขึ้นได้เลื่อนขั้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์อายจะบอกตุ๊กเตอพองพัน
เอา
เกิดวันศุกร์ตุ๊กนักเหมือนกันหน้าที่การงานภาระมากมี
เอาอันนี้ก็จะอีทอยู่
คนเกิดวันศุกร์นี่ภาระจะน่าขึ้นนะแม่เนอะ
เอาก็จะอีทยังเก้าอยู่
ปีนี้จับคนเกิดวันศุกร์เอาว่าจะตุกนักนา ภาระจะถาโถมเข้ามา ปัญหาจะเวทหลังเวทหน้าคนเกิดวันศุกร์ปีนี้บ่พอดีตามในตามลาเปิ้นบอกมาแบบนั้น
โอ้เพราะฉะนั้นนี่ต้องเตรียมตัวไว้เนาะ
จีมทำงานหนักละปีแล้วอ่า
เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทมันจะตุกยากก็ไปแหมปี ภาระหน้าที่ก็มีเก็บเงินดีๆจ้างกินจ้างใจ
ภาระหนักขึ้น
เพราะจะยากกันกว่าเดิมเสาะเงินเอามาเก็บไว้ ฮือละมันเติงมันไขว้ ไอ้จ้างใจจ้างออม จ้างเก็บจ้างออม
ภาระหนัก อาจจะมีลูกโซดแม่มโคนเนี่ย ภาระกันหนักคืนเอี่ย
สำหรับคนเกิดวันศุกร์
อ่า
มันตึงอย่าตุกการภาระหน้าที่อย่าเข้ามาแหมกำเป็นลูกเป็นหลานละเป็นลูกเป็นเต้า จำเป็นจะต้องเสาะเงินเพื่อเอามาเติมตีเดิมตีเก่า
บางพ่องอีเม่อาจจะบ่สบายเอี่ยภาระขึ้นอ่า
เออ เนาะภาระเขาก็บ่ฮู้ว่าจะเกิดอย่างคืน
อ่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ภาระตั้งหลายมันจะไหลมาหา ตุกยากตั้งทรัพย์สินโภคาบางพ่องก็จะอิดบางพ่องก็จะอ่อนสัปปะที่เป็นปัญหาสัมปะภาวะมันจะมาเวทล้อม จะปาฮือนักหน่วงคอนคูณกูดวันศุกร์ปีนี้บ่พอดี
เจ้า
เปิดว่ามา
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะเจ้าต้องเตรียมไว้
ตะกี้จะตากับโคตรเกิดวันศุกร์บัดเดียวจะย้ายก็มาพ่อวันเสาร์ เฮาต้องช่วยขูดช่วยเราคนเกิดวันเสาร์ก็จะนักเสียงทานจะอิดจะอ่อนจะนิดจะเหนื่อยสปะปัญหาจะเข้ามานักลำเบา
โอ้วันวันศุกร์วันเสาร์ระวังดีๆเนาะ
จีบสุกเสาร์ปอดี
ก็ว่าวันเสาร์วันศุกร์มันก็อย่าตุกกับไปแหมหนึ่งปี ขอฮือกะระวังดีๆเปิ้นว่าปีนี้จะเน็ดจะเหนื่อยจับบางห้องก็จะมีปัญหาร่างกายกายากะว่าเมื่อยเพราะว่าปีนี้มันจะเน็ดจะเหนื่อยห้องก็เป็นเมื่อยไปโฮงยา
มึงวันศุกร์ฮะวันเสาร์เนี่ยปลากันอินเนี่ย มาได้ย้างละอีเฮ้ย
เปิ้นว่าวันเสาร์กับตึงวันศุกร์มาได้สนุกมาได้สรรเสริญกุ้มก้าเสาะหาเบี้ยหาเงินถ้าวัดเมืองเถินหากินล่องล่อง
เอาไก่เฮ้ย
เบิดก็ไปใต้เบิดก็ไปเหนือ เบิดก็ไปเห่าไปหอ
โอ้นั่นมาหมาแล้วไงอี
อ๋อ ไปเล่าไปซอ อะไรเนาะ
สละเองออีนอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ่ยเงินตาถ้าเฮาบ่ฮิจะเอาเงินไหนมาถ้าเฮาบ่หามันก็ตึงบ่ได้ ความอยากเกิดมาจากตาหันบ่ใจว่าเงินคำจะปุ่งเหมือนใบไม้เงินเหยเงินถ้าบ่กินบ่ใจมันตึงบ่มีที่ไว้มันตึงบ่มีที่วาง ใช่ สละเองออีนอเงินมันตุกเหลือเกินได้ตึงแบบตึงแหบ เชาะหาก้าเงินคำมันบ่เต็มจ้องบ่เต็มบ้านนะชอบเป็นคู่ความหู้กับบ่ป้อออกหากินกับซอขลำโจรปอมัน
โอ๊ตเอาโอ๊ตเอานะอีแม่เนาะ
จี บ ลุยแล้วจะยัง
ก็เป็นจ้างซอหากินห้ามจ้างอุ่นใจเจ้าบ้านเปิ้นจะเพื่อจะเหลือเบือก็ล่องใต้เบือก็ขึ้นเหนือเตืองบ่ได้เมื่อเข้าจองเข้าบ้านเปิ้นว่าจ้างซอหากินกับเสียงจ้างโซปืนเมืองมานั่งบนห้านจะต้องเอาใจละพี่น้องเจ้าบ้าน เอาใจคน
เนี่ยวันนี้ฮะบอยจ้างเขามาเต้นแล้วนะ
ฟัง ไอ้หยัง
ถ้าแต่ว่าห้าถูกสิบแปดล้านนะ
เมื่อตาว่าเกือบเป็นคุณทวัฒ
เออ
นาบุญบานักบ่ได้เป็นเศรษฐี พ่อโจกไอยังบอกมีประตึงว่ามันจะตุกแหมปีเนอไอ บ่ใจเฮาจะร่ำจะรวยหวังจะซื้อหวยจะได้เงินล้าน
ตอนสองโมงอะฮะโทรไปจ้างไอ้จูไว้แล้ว
อัลละ